เอาละครับประตูเปิดแล้วไปเลย นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
ใจร้อนใจร้อน
โอ้
ใจร้อน
โ
น้องน้องน้องผมไฟ
ใจร้อน
ห
แรงครับอ่าทางนี้ลูกทางนี้อ่ายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
โอ้ รูปหล่อด้วย
สวัสดีกรรมการท่านผู้ชมครับสวัสดีครับก่อนครับ
สวยด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบโน่ครับ
โบโน่กับ
เบเน่
โบโน่กับเบเน่
อ่า อายุเท่ากันไหมคะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
หนูเป็นพี่ค่ะ
ผมเป็นน้องครับ
เป็นฝาแฝด
อ๋อ
ฝาแฝดฝาแฝด
วันนี้จะมาทำอะไรให้ดูครับ
ตีกลอง
ตีกลองค่ะ
โอ
แหม
้
แล้วศิลปินขวัญใจของน้องทั้งสองคนเป็นใครครับ
พี่แอ๊ดคาราบาว
เดี๋ยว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 
ชอบนะแอ๊ดชอบนะแอ๊ด
หนูเรียกว่าพี่เลยเหรอลูก
พี่แอ๊ดเลยเหรอ
เขาสามารถเป็นคุณปู่หนูได้แล้วลูกตอนนี้นะคะ
ทำไมถึงชอบน้าแอ๊ดจ๊ะ
น้าแอ๊ดหล่อ
เดี๋ยว
หล่อกว่าพ่อผมอีก
ตายแล้ว
หล่อพ่ออีก
ตายแล้ว
นี่พ่อฟังอยู่หรือเปล่าครับ
แล้วเพลงไหนของ น้าแอ๊ดที่น้องชอบมากที่สุด
บัวลอย
บัวลอยค่ะ
เหรอ ทำไมถึงชอบเพลงนี้อะครับบัวลอยเนี่ย
มันมัน
มันมัน
มัน
<laughs>
ทำไมหนูรู้จักน้าแอ๊ดคาราบาวรู้จักพี่แอ๊ดได้ไงลูก
แม่เคยเปิดให้ฟัง
อ๋อคือเราฟังต่อจากคุณแม่อีกที
แสดงว่าน่าจะได้สืบเชื้อสายมาจากคุณแม่คุณแม่ชอบน้าแอ๊ดไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบ
แล้วคุณแม่เขาชอบแค่ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ชอบมาก
ชอบมากมาก
เวลาเวลาคุณแม่เปิดฟังแล้วคุณแม่ร้องตามหรือว่าชูมือหรือทำอะไรไปด้วยหรือเปล่าครับ
ชูมือแล้วก็ร้องเพลง
ชูมือแล้วก็ร้องเพลง
ไหนลองลองลองทำท่าทำทำทำท่าดูนะลูกอ่ะ
แล้วทำให้ดูทำท่าคุณแม่อ่าตอน
สมมุติว่าดนตรีคาราบาวมา
บัวลอยจะเพื่อนเรา
เออ
จะไหวพาทะเลเพื่อนไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคย
บัวลอย
เคยรู้มากมาย
รู้มา ส่งยิ้มทำเธอ
ของคิดคำหนึ่ง
จะบัวลอย
นี่ โบโน่ไปเนี่ยครับประจำที่ลูกเชิญครับ
อ่าได้ตีแล้วโอ้ดีใจมากรอมันนานแล้วเนี่ย
ฮึกเหิม
โบโน่ไปเนี่ยครับหนูหนูมารายการซูเปอร์เท็นเนี่ยมาอยากได้อะไรเป็นความฝันนะ
อยากได้ของขวัญที่พี่แอ๊ดคาราบาวจะให้
ตอนนี้ครับน้องโบโน่และเบเน่จะตีกลองไปพร้อมกับเพลงของน้าแอ๊ดคาราบาวซึ่งเป็นไอดอลของฝาแฝดคู่นี้ครับ
โบโน่พร้อม
พร้อม
เบเน่พร้อม
พร้อม
สาม สี่
โอ้ย
บัวลอยไปอยู่ที่ไหน
ได้ด้วยอ่ะ
บ้างไหม คิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย
โอ้ย โอ้ยหัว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 จะหลุดไหมหัวจะหลุดไหม
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลหลังมุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนมาเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอย
โอ้โห เก่งมากครับเก่งมาก ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกว่าคือคือคุณหอยก็เล่นดนตรีนะฮะก็จะทราบว่าการตีกลองไปกับ
ครับ
ดนตรีที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันตรงจังหวะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะฮะ
ครับ
คือสมมุติถ้าเป็นมือกลองโดยทั่วไปเนี่ยแค่ตีกับไอ้ metronome เนี่ยที่ให้จังหวะก๊อกก๊อกเฉยๆเนี่ยแล้วให้มันตรงเนี่ย
อืม ยาก
ก็มืออาชีพเองหลายคนก็ไม่กล้าทำนะฮะเพราะมันยากมากในการที่จะจับจังหวะให้มันตรง
ครับผม
แต่ว่าน้องทั้งสองคนนะฮะโบโนเบเน่นี่ถือว่ากล้าหาญชาญชัยมากนะฮะที่จะเลือกโชว์ด้วยวิธีนี้
ครับ
แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากด้วยนะฮะทั้งคู่เลย
ครูชอบที่พวกหนูมีอารมณ์สนุกในขณะที่หนูเล่น
อืม
มันแบบโอ้โหมัน feel มากเลยมันมันมากเลยอะแล้วครูรู้สึกว่าเวลาดูหนูเล่นแล้วมันมีความสุขเพราะหนูมีความสุขในขณะที่หนูกำลังเล่นอยู่ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่าครูติดนิดเดียว ติดที่ ทำไมหนูไม่มาสอนครูบ้างเพราะหนูเล่นดีเหลือเกินครูให้ผ่านค่ะ ต้องรอฟังสองคนนี้นะว่าเขาให้ผ่านหรือเปล่า
คุณหอยครับ
สำหรับพี่หอยนะครับ ผมให้ผ่านครับ
งั้นก็คงไม่ต้องรอฟังพี่แล้วมั้งนะฮะตีดีขนาดนี้นะครับโยกศีรษะแทบหลุดเลยนะฮะน้องโบโน่เนี่ยผ่านแน่นอนครับ
ดีใจ
เก่งมากลูกเก่งมาก วันนี้เราได้เห็นความรักความชื่นชอบของแม่ที่มีต่อวงคาราบาวถ่ายทอดมาถึงลูกสองคนผ่านสายเลือดนะครับแล้วเจ้าความรักความชื่นชอบเนี่ยเมื่อได้รับการสนับสนุนอย่างถูกต้องมันกลายเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมเข้าขั้นอัจฉริยะพันจิ๋วไม่ใช่แค่พวกเราที่รู้เท่านั้นนะครับความนี้รู้ไปถึงหูของผู้ชายคนหนึ่ง
ทั้งโบโน่และเบเน่เก่งมากเลยนะครับลุงขอชมเลยนะครับโตขึ้นจะต้องเป็นมือกลองที่เก่งแน่แต่ว่าการที่จะเป็นมือกลองที่ดีได้นักดนตรีที่เก่งได้จะต้องหมั่นฝึกซ้อมตลอดไปนะครับอย่าหยุดนะครับแล้วลุงจะคอยดูตอนหนูโตขึ้นกว่านี้อีกโอกาสเนี้ย ลุงแอ๊ดก็ฝากของฝากไปให้น้องน้องโบโน่กับเบเน่และครอบครัวของน้องด้วยนะแต่อดใจไว้สักครู่จะเห็นเองว่าอะไร
โบโน่เบเน่ครับ ของจากน้าแอ๊ดคาราบาวนะลูกเสื้อพร้อมลายเซ็นอันนี้มอบให้คุณแม่ครับนะครับคุณแม่
โอ้ยมีตัวใหญ่
แล้วก็ มีเสื้อสองตัวมอบให้หนูทั้งสองคนนะครับขอบคุณน้าแอ๊ดก่อนครับขอบคุณคร
ตัวเลั็ก
บ ยังไม่พอ
ไม่พออีกแล้วครับ
ยังไม่พอยังไม่พอ
คุณซุปนี่ไม่มีความพอเลยนะครับ ไม่นะ
นี่คือ
อุ๊ยอยากได้
คุณซุป ครับ
box set ครับ
คุณซุปครับมีคนพูดข้างๆผมบอกไม่ให้เด็กได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ครับ
ขอแบ่ง
ขอหน่อย
น้องมีความสามารถครับน้าแอ๊ดบอกว่านี่มีเพียงแค่ สามพัน ชุดในประเทศไทยไม่มีขาย
โอ้
เฮ้ย
สามสิบห้า ปีคาราบาวมอบให้กับครอบครัวของโบโน่เบเน่ครับ ยังไม่พอครับ
ยังอีก
โอ้ยังไม่พออีก ทีมงาน
เฮ้ย
เห็นอะไรนี่ไหมครับ นี่คือ
ไม้ตีกลอง
ไม้กลองพร้อมลายเซ็นเขียนชื่อโบโน่และเบเน่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วตีให้เข้ากับดนตรีที่เปิดอย่างที่พี่เต้บอกนี่
แล้วตีสองคนก็ตียาก
ตีสองคนตียาก
รุ่นใหญ่เขายังไม่ค่อยกล้าทำกันเลยใช่เพราะว่ามัน
ไม่แล้วตีจังหวะยกอ่ะมันจังหวะเงี้ยจังหวะไอ้แฉตรงนั้นอ่ะ
เพราะกลองมันเป็นเครื่องดนตรีที่เสียงดังแล้วมันจะกลบเสียงที่เรา
นี่
ของขวัญจากพี่เอ็ด
โอ้พี่แอ๊ดขอบคุณพี่แอ๊ด
พี่เอ็ดคาราบาวอยู่ในจอ
ให้ เก่งมากแล้วขอบคุณพี่แอ๊ด
ให้ ลายเซ็นมาด้วย
โอ้โหเก่ง
อัจฉริยะฝาแฝดของเรา น้องโบโน่และเบเน่ ได้โชว์ความสามารถด้วยวัยเพียงหกขวบ พิชิตใจกรรมการคว้าฝันได้สำเร็จ
ตอนนี้ Super สิบ ของเรามี ไลน์ โอ เอ ครับ เป็น Official Account ครับ ก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับ ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝาก add กันด้วยนะครับ ที่ แอท ซูเปอร์เท็น ที วี ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ